จู
สวัสดีค่ะ
จู แม่จะกินยังไง
สวัสดีเอฟ
ออกไปก่อน
ซีน้องจูเนียร์ทุกคนนะคะ
ออกไปก่อน
และผู้ติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้ค่ะ
จู แล้วแม่จะกินยังไงนะ
อ้าว จอมกวน
มานี่เลยมานี่มานี่เลยมา
จอมกวน จอมกวน
อ่า
อ้าว
อ่า
จูลูก <laughs> แม่จะกินนะ
โอ้ย
แม่สิกินยังไงเจ้าของเล่นเหยียบเบิดนี่
จูเอ้ย
โอ้ย
โอ้ ย
เบิงเบิง
จู
เบิงเบิง จู
อืม เอาไม่เลียวมาเลยนี่ไม่เลียวมาเลย
ใส่ทางไว้หลายบ๊อบ ใส่ทางไว้แล้ว โอ้ย ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย
จู
บ่ได้กินดีดอกแม่ก็ได้
จูเอ้ย
สวัสดีค่ะ แม่ธันวากับพี่ปุ้มปุ้ย น้องจูเนียร์นะคะ
โอ้
ดู
เละหมดเลย
เละหมดเลย ตัวป่วน
อืมอืมอืม
ตัวป่วน
แม่จะกินยังไงเดี๋ยวจะเอาหนูจะเอาหนูอุ้ย
โอ้ย
แม่จะกินยังไงหนูไม่สนใจแม่เลยนะ
โอ้ย แม่
แม่จะกินนี่อืม
ตีตูด ตีตูด
อืมอืม แม่จะกินยังไง
พ่อจ๋าตีตูดแล้ว เอ้ยโอ้ย
อืม
เอาเอา
อืม
กินไม่ได้เหยียบ
อืม
ใส่ทางไว้ล่ะ ใส่ทางไว้จุ้ย โอ้ย
โอ้
พ่ออีแม่กูเอ้ย เบิงเบิงสะเบิงเบิง
เห็นไหม เห็นไหม
ดูนะคะ เอา เบิงเบิง บ่ได้กินดีดอก เบิงเบิง คนบ่มีแขวเบิงเบิง
โอ้ นี่หัว
พี่ปุ้มปุ้ยกับแม่ธันวา
หัวหัวซักหัว
นี่แม่ธันวาค่ะ นั้นพี่ปุ้มปุ้ยแล้วก็น้องจูเนียร์
ออกมานี่เลยออกมานี่
ออกมานี่เลย
มานี่จู จูอะไรอาบน้ำจูมา
โอ้ ย อ่ะหอบไปให้แม่เลยลูก หอบไปให้แม่เร็ว
จูอาบน้ำเร็ว จูอาบน้ำเร็วเนี่ย
อาบน้ำกับพ่อจ๋าเร็วลูก
จูอาบน้ำมา
อาบน้ำกับพ่อไว้ละโอ้ยเบิ้งเบิ้ง
จูอาบน้ำเร็ว จูมา จูจู
เบิ้ง สะกระจายเบิด
จูมา จูมา
กระจายเบิด
จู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 
เบิ้งถึงเห็นถึงเหยียบ
จูจู โอ้ย โอ้ย
หมาหมายัน โอ้สางมันยันมา
อุ้ย
โอ้ยหุ่นเบิงเบิง แล้วเป็นยัง <laughs> มันจะนอนทับเนี่ยนี่เขาจะกินยัง เบิงเบิง กระจายเบิด คนคนเดียวนี่
แล้วผ่า ผ่าเสริมอีกนะครับผ่าเสริมอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อจ้าพาให้อีก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแตงโม
โอ้ยดูเนี่ยเล่นพังหมดเลย
แตงโมหกร้อยแปดสิบสี่กิโล
แม่จะกินยังไงไม่ต้องกินเลยหนูไม่ต้องกินเลย
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่สนับสนุนอาหารน้องค่ะ
มาจูมาจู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 
วันนี้อากาศร้อนมาก
จู จูนี่จูจู
ได้แตงโมมา หวานชื่นใจเลย
อ้าวอ้าวอ้าว อุ้ย จูเนียร์ถอยไปเลยปุ้ยปุ้ย ปุ้ยปุ้ย เตะน้องมาได้เด้
<laughs>
เตะน้องมาได้เด้เตะลูกตัวมาซะ
เพิ่นหูกันเพิ่นไปอยู่ใต้ขาแม่เพิ่น แซ่บบ่ อร่อยจังเลยค่ะ เขาสิตีตูดและไปเหยียบแตงโมเขากินถิ่มหมดอันแนวกินบ่ได้นำเขานี่ บ่มีแขวกินนำเขา
ออกมานี่เลย อุ้ย กินบ่ได้เด้
พาให้อีกนะไหมพาให้อีกนะ
อ่าปุ้ย
พาให้
มีมีอะไร
มีอยู่เท่านั้นน่ะ
อะไรเนาะ
เออ ว่างว่างพาใส่อันนี้เลยก็ได้ ถ่ายบ่ทันนางเอกเตะออกจากสาด เบิดกระจายเบิด กินบ่ได้ดอกแต่ก็กวนนะกวนแม่
ไปเลยจูไปเลย ออกไปเลยไปเลย
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวกวน
แม่กินน้ำ
แม่กินหยังเดี๋ยวของเหยียบเละเบิดนี่
ฮะ แม่จุย แม่สิกินยังบ่นี่ บ่ได้รับบ่ได้นอนหามือแม่มึงอะ เลี้ยงมึงมา
โอ้ย เอาไปให้แม่ไหมยัดละแบ่ง
อะอะ ไป
กินบ่ได้นำเขาก็เตะโอ้ยออกจากสาดเบิด จอมกวน
บอกเอามีดตรงไม่บอยไหม ตรงไหน
โอ้ย
โอ้ย
เบิ่งเบิ่ง อ้ายพี่ปุ้ยเห็นบ่พี่ปุ้ย พี่ปุ้ยฮักน้องเด้อพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยย้านน้อง
อ้าว โอ้ย เตะน้องเด้อโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮ้ย อร่อยจังเลย
มันใส่น้องแน่นอน
ขอโทษขออภัยค่ะ มันเหี่ยออกจากสาดเมิดเนื่องจากว่า จูเล่นเตะออกจากสาดเมิดบ่หัน แตงโมขอบคุณ เอฟ ซี ที่ น้องๆค่ะ ล้างเรียบร้อยพาใส่สาดบาดนี้นางเอกกินบ่ได้จอมป่วน กระจายหมดเลย <laughs> แม่ท่านว่ากับพี่ปุ้ยเลยเก็บกินบัดนี้โอ้ย นายขาสั่นๆหน่อยๆนั่นค่ะ ขาสั่นๆนั้นดื้อแท้ๆได้นั่น
มาใกล้ๆนี่
เบิ่ง ได้ล่ะ พ่อจ๋ากำลังผ่าแตงโมใส่คุให้อีก ว้าย นางปุ้ย พี่ปุ้ยเริ่ม อิ่มแล้วบ่พี่ปุ้ยนี่ฮะ แซ่บบ่ล่ะ
ล่างเรียบร้อย
ตัวกวน
หมูเบิ่งตอนลำเลียง
เบิ่งตัวกวนเบิ่ง กระจายเหมิดเฮาอุตส่าห์พาใส่สาดจอมป่วนเล่น กวนแม่บ่ได้กินดีเลยนี่เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่ง
อู้
แตกหมด <laughs>
ครับโอ้ยครับ ครับเอ้ย
กินบ่ได้นำเขาดอก เอาเอาเอา อาบน้ำแล้วก็คันแล้วเด้บัดนี้ เอาเอา เอา เอา ดิ้นกิ่งกระเดวกระเดวอยู่หั่นแหละ เพิ่นว่าแต่ของเล่นเพิ่นแหละเทใส่สาดอย่างงามเนาะ <laughs> แม่สิฮ้ายเอาเด้บัดนี้ท่านแม่ท่านว่าสิฮ้ายให้เด้บัดนี้
ตื่นนอกขึ้นลง โอ้
พอ
โอ้ยลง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 
พาแล้วก็เทใส่สาดให้
อือหือ ลง
สวยๆเลย
เอาเลย
เพิ่นก็ว่าอิหยังงามแท้เป็นตาเล่นแท้เหยียบกระจายออกจากสาดมัน แม่ได้หาเก็บกินเอา โอ้ย ดื้อคัก ตัวน้อยๆดื้อคัก
รถโทมัส
เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งไปดิ้นกระเดวกระเดวแล้ว อารมณ์ดีมื้อนี้ อารมณ์ดีได้กวนแม่แล้วอารมณ์ดี เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง อ้าวอ้าว เอาสารมาเท
อุ้ย เอากันนะป่ะ
ปุ๋ยกินหันก็ได้ให้ปุ๋ยกินหัน น้องปุ๋ยกินหันแหละ
มา
นานนานเบิง
เออแล้ว
หลอกไปก่อนบ่ซั่นนะกระจายอีกแตงโม เบิ่ง เหยียบเหยียบเหยียบพาไปเบิด พาไปให้เบิด
ดู
เอ้ยอ่ะหล่อไปก่อน เหยียบแตงโมแม่มุนหมด พอหล่อไปก่อน บอมาเหยียบอีกนี่ละ
ปืด
นี่นี่
บึดบึดจำบึดบึดจำบึด
เฮ้ย
บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด
เฮ้ย
ตึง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 